ดีเจต้อยมั่นใจยังไงว่าลุงตู่จะไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนที่คุณทักษิณทำให้ประเทศชาติเสียหายคะ
นี่ที่ผมเห็นลุงตู่นะหนึ่งลุงตู่เขาเป็นข้าราชการ เขาไม่ใช่คนตอแหล น้องชายผมก็เป็นทหารนะครับพลโทเลยนะน้องผมนะตระกูลผมก็เป็นทหารเหมือนกัน ทหารเขาไม่ตอแหลมันนักการเมือง แล้วลุงตู่นี่ผมดูแล้วบางทีผมหัวเราะแกนะ หัวเราะเพราะว่า เหมือนกับซื่อบื้อนะแกนึกอยากพูดเลยแกก็พูดเลยนะแกอยากพูดเลยแกก็พูดบางทีผมยังขำเลยนะ แกไม่สนใจอะไรแล้วคำพูดแกมันจริงใจ มันจริงใจนะตอนแรกผมก็ขำเลยเอ้ยคือว่าตลอด7 ปีนี่ผมไม่เคยรับรู้ว่าลุงตู่เป็นยังไงนะเพราะว่าลุงตู่มาปั๊บนี่ผมติดคุก แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งเนี่ยที่เห็นชัดเจนที่สุดตั้งแต่มีกรมราชทัณฑ์มามีสมัยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาทำคุกให้เป็นคุกทำคุกให้เหมือนบ้านครับ คุณไปดูย้อนหลังจากปี57เลยนะครับนะครั้งก่อนนี่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพวกนักโทษนี่ร่ำรวยกันพวกคดียาเสพติดคดีการฟอกเงินอยู่ในคุก ก่อนปี57ผมไปนะแต่ละคนนี่มีเงินฝากเป็นร้อยๆล้านครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเครื่องละ 300,000 400,000 พอสมัยผมไปไม่กี่วันปั๊บนะคุณตู่เขาเอาทหารไปเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ ทุกอย่างหายหมดเลยครับ ผมจะบอกว่าตั้งแต่เห็นมานี่แล้วก็เพื่อนนักโทษ 380,000 คนเขาว่าแบบเดียวกัน ว่าคุกเป็นคุกถ้าคุกยังไม่เป็นคุกเนี่ยผมตายในคุกแล้ว นะเขาปฏิบัติต่อคนเพียงแต่ว่าคุณตู่นี่ แกไม่ใช่นักสร้างวาทกรรมแบบคุณทักษิณ เขาไม่มีการ present ตัวเอง แล้วเผอิญว่าแกโชคร้ายที่คนรอบข้างรอบเอวแกมีแต่คนโง่ๆ <laughs> โดยมากคุณตู่ อันนี้จริงนะโง่ยังไง มาสังเกตว่าถ้าเราจะเห็นใครจริงใจเนี่ยเขาไม่ต้องไปแต่งคำพูดนะครับไม่ต้องไปบอกว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเขาพูดมาตรงๆแล้วผมบอกเฮ้ยนี่เขาเป็นชายทหารแท้ นะแต่ที่ผมดูว่าหนึ่ง ผมก็มีข้อแม้ในคนดีที่ผมจะช่วยเหลืออยู่3ประการที่ว่านะ หนึ่งคนนี้ต้องซื่อสัตย์นะเพราะว่าพ่อแม่เราสอนตลอดเรื่องซื่อสัตย์เรื่องไม่คดไม่โกงนี่ข้อแรกเลยที่ผมจะดูคนว่าดีไม่ดี สองซื่อสัตย์แล้วมันจะทิ้งพี่ทิ้งน้อง นะไม่ใช่ว่าถ้ามันทิ้งพี่ทิ้งน้องแล้วแสดงว่ามันไม่ดีล่ะสามมันต้องเอาบ้านเอาเมือง ใครก็แล้วแต่เขาองค์ประกอบ3อย่างนี้นะซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมานะไม่ทิ้งพี่ทิ้งน้องแล้วก็ดูแลบ้านเมืองผมว่ามันพอจะพึ่งได้นะแล้วอีกอย่างนึงผมมาดูแล้วตอนนี้นะทุกคนไปด้อยค่าแกโน่นนี่นั่นนะแต่ก็ยืนหยัดแกก็ยืนหยัดผมถือว่าคนอย่างนี้หายาก
ค่ะ
ถ้าจะหาแบบคุณทักษิณนี่ไปเอาที่ไหนก็ได้เยอะแยะ นะไปเอาที่ไหนได้ครับเพราะว่าคนแบบคุณทักษิณนี่มันจำลองคุณทักษิณมาเป็นสส11
ค่ะ
เขตในจังหวัดอุบล11 เขตในเมืองอุบลผมถามว่ามีใครที่เราสามารถยกมือไหว้โดยสนิทใจ มีแต่พวกขี้โบกขี้ไพ่พวกตัวพวกต้มเห็นบ่มันมีแต่จังสัน นะจังมาผมบอกว่า ถ้าเรามาช่วยสนับสนุนอย่างน้อยเป็นกำลังใจให้คนดีล่ะ
ค่ะ
นะผมเห็นแกผมพยายามไปดูนะว่าเอ๊ะแกมีข้อทุจริตอะไรบ้างไหมที่จะมาโจมตีแกตามสันดานเก่านะเพราะเรามักจะขุดคุยเอาของไม่ดีคนอื่นเอามาพูดโจมตีนะมันหาไม่มี นะแล้วอย่างที่ผมเห็นบอกว่าหนึ่งแกมีลูกสาว2 คน แล้วเมียแกเนี่ย เหมือนอาจารย์ผม <laughs> เมียแกสอนแกนั่นนะ ผมอันนี้ดีแกเป็นคนซื่อๆผมว่าถ้าจะคบคนนี่นะระหว่างตู่กับทักษิณนี่คบคุณตู่สบายใจ นะถ้าคบคุณทักษิณนี่เราต้องระแวงนะว่ามันจะแทงกูเมื่อไหร่
ค่ะ
<laughs> เอาจริงๆนะนี่ผมบอกว่าจริงใจและที่มานี่นะ มันเป็นความตั้งใจจริงผมอยู่แล้ว นะไม่ใช่ว่าคุณตู่จะเป็นนายกต่อหรือจะเป็น2 ปีแล้วไม่เป็นไม่ว่าเพราะผมดูคุณสมบัติแกมันเข้าแล้วผมไม่แคร์ว่าคุณทักษิณจะกลับมาหรือแกจะไปตายจะติดคุกไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นผมจะใส่ใจว่าบ้านเมืองจะอยู่ยังไง
ค่ะ
นะจะอยู่ยังไงถ้าเราส่งเสริมคนดีมาแบบนี้แหละประเทศชาติไปได้
ค่ะ
นะแล้วที่มาหนึ่งตั้งใจจะมาช่วยคุณเต็มบุญ นะชื่อแกก็เพราะเต็มบุญว่างั้น <laughs> นะแล้วมาถึงแล้วคุณเต็มบุญนี่ตอนพวกผมติดคุก เสื้อแดง21คนติดคุกนี่มีคณะอาจารย์จากม.อุบลและส่วนหนึ่งคือคุณเต็มบุญและอาจารย์ผอ.ช้างนี่ได้ส่งเงินไปพวกผมใช้เดือนละ 1,000 2,000 ตลอด8 ปีโดยเขาไม่พูดแล้วถ้าคนถ้ามันไม่ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงผมถือว่าใช้ได้ไง แล้วถึงว่าแกมาถึงว่าตั้งใจ สมัยติดคุกพอติดคุกออกไปแล้วปรากฏว่า พ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงเห็นว่าตอนนั้นคุณพรชัยโขสุรัตน์ ก็ลงเป็นนายกอบจ.ไม่มีใครกล้าสู้เขาคนเสื้อแดงก็ไปยุผมบอกว่าอาจารย์น่าจะลงสู้เราไม่มีเงินก็ลองสู้ดูนะผมก็ลงสู้ครับ25 อำเภอ ผมมีเวลาหาเสียง26 วัน ผมไปได้แค่10 อำเภอผมได้รับเงินบริจาค 990,000 บาทนะมีรถ43 คันได้คะแนน 130,000 เลยนะครับ เฉลี่ยแล้วหมู่บ้านหนึ่งประมาณ33 คนที่ยังรักผม นะแล้วผมเอาตัวนี้เป็นจุดที่ไปช่วยคุณเต็มบุญช่วยพวกเรา อย่างน้อยสมาชิกผมมีอยู่ทุกหมู่บ้านทำยังไงเราถึงจะไปทุกหมู่บ้านเพื่อไปสืบสานเจตนารมณ์พวกนี้ นะแบบการเมืองถ้าจะเปลี่ยนผมอยากจะเปลี่ยน เราไปหาเขาไปพูดให้เขาเข้าใจให้เขาเปลี่ยนความรู้สึกผมคิดว่าแนวทางที่บอกว่าเอาใจสู่ใจมันจะได้ผลมันจะได้ผล
เอาใจสู่ใจนะคะ
สู่ใจครับผม
เอาเงินสู่ได้ไหมคะเอาเงินสู้ได้ไหมคะ
ไอ้เงินสู้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาด ไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดโอเคน้ำมันลดอาจจะไปแต่ว่าบางทีแบบเอาคิดดูสิผมไม่มีเงินสักบาทนะ ชาวบ้านบางคนคนละ20 บาทกับผมไปหาเสียงทุกแห่งนะ 990,000 เขาบริจาค แล้วไปถามเลยเป็นคนแรกของจังหวัดอุบลนะครับไปหาเสียงเขาบริจาคให้ผมนะ่ะ แล้วน้ำใจตรงนั้นมันประทับอยู่ในใจเราเราทำไงเราจะตอบแทนเขา นะถ้าเราจะพลิกจังหวัดอุบลเนี่ยต้องตรงไปตรงมากล้าแบบนี้ผมว่ามันมีอนาคต